คนไข้มักจะถามหมออยู่ตลอดเลยว่าวิสัญญีแพทย์ทำไมถึงต้องมีแล้วเขาคือใคร เพราะบางทีอ่ะมีมีหลาย ๆ ที่เหมือนกันว่าเฮ้ยผ่าตัดแล้วไม่ใช้วิสัญญีแพทย์ ผ่าตัดเนี่ยบางทีคุณหมอที่ผ่าตัดเป็นคนทำเอง แล้วคนไข้ก็จะบอกว่าเอ้ยทำไมต้องมีค่าใช้จ่ายของค่าวิสัญญีแพทย์คนนี้เพิ่มเติมล่ะทำไมของคลินิกเนี้ยไม่เห็นต้องมีค่าวิสัญญีแพทย์เลย ก็เลยอยากมาเคลียร์ให้คนไข้เข้าใจว่าวิสัญญีแพทย์เนี่ยมีหน้าที่อะไร แล้วทำไมถึงต้องมีคุณหมอตั้งสองคนในการผ่าตัด
หน้าที่หลักของวิสัญญีแพทย์เริ่มตั้งแต่ก่อนผ่าตัดเลย
อืม
ประเมินความเสี่ยงทั้งหมด
อืม
แล้วหาว่าความเสี่ยงไหนที่เราสามารถปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงมันได้
อืม
ตัวอย่างเช่น สูบบุหรี่ทุกวัน
อ่า
ถ้าเทียบกับคนไม่สูบบุหรี่ อย่างที่ทุกคนเข้าใจก็น่าจะพอพอรู้อยู่แล้วว่าคนไม่สูบบุหรี่ย่อมมีสุขภาพที่ดีกว่า
อ่าอ่า อ่าใช่
อ่ะแล้วคนที่เขาสูบบุหรี่มาปุ๊บอยากมาทำเราสิ่งที่เราต้องทำคือให้ความรู้เขาว่าสูบบุหรี่มีผลกับการระงับความรู้สึกหรือว่าการผ่าตัดอย่างไร
อืม
แล้วก็แนะนำให้เขาหยุดบุหรี่ในระยะเวลาที่กำหนดเพื่อลดความเสี่ยงต่างๆอย่างเช่นสูบบุหรี่สูบเข้าทางปอดก็ย่อมมีปัญหาว่าอาจจะมีเรื่องของภาวะทางเดินหายใจที่ผิดปกติระหว่างผ่าตัดได้
อืม อืมอืม อืม อ่า
เราก็จะลดความเสี่ยงนั้น อันนั้นคือที่เราทำก่อนผ่าตัด
อืม
พอเราลดความเสี่ยงทั้งหมดเสร็จแล้วก็เข้ามาสู่ระยะที่เราทำหัตถการหรือผ่าตัด
อืม อ่า
เราก็ต้องเหมือนดีไซน์ว่า คนไหนเหมาะกับวิธีไหนเหมาะกับยาตัวไหน
อ่า อืม
ยามีหลายสิบตัว แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ถ้าเราจำแค่ว่าเซต A เซต B เซต C คนนี้มาเซต A นะ คนนี้มาเซต B ใช้ยาเป็นชุดๆๆอย่างนี้
อืม
ไม่ต้องเรียนก็ได้
อ่ามันเหมือนศิลปะใช่ไหมฮะอ่ามันเป็นศาสตร์และศิลป์
อ่า ใช่ มันเหมือนการมันเหมือนการทำอาหาร
อ่า
เราอยากได้อาหารออกมาแบบไหน อร่อยกินได้หรือกินไม่ได้
อ่า
หรือจะเททิ้ง เราก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับคนคนนั้น
ใช่ ใช่เรื่องนี้เรื่องนี้สำคัญมากเพราะว่าจริงๆแล้วแพทย์มันเป็นคำว่าศาสตร์และศิลป์ศาสตร์เนี่ยหมายความว่าความรู้ศิลป์คือศิลปะหมายความว่าแต่ละคนต้องไม่เหมือนกันนะ
อ่า เราต้องเอาความรู้มาประยุกต์ใช้ให้กับคนแต่ละคนให้เหมาะสม
อ่าเพราะฉะนั้นจะมีกรณีนี้เกิดขึ้นเหมือนกันบางทีคุณหมอที่ไม่ได้เรียนวิสัญญีหรือบางทีเป็นผู้ช่วยเนี่ยแหละนะฮะที่ที่เห็นคุณหมอวิสัญญีเนี่ยเขาก็ฉีดยาลักษณะเอ้ยก็ยาตัวนี้นี่ใช้ฉีดยาโดสประมาณนี้ยาตัวนี้แล้วก็จำเป็น
อืม
pattern ไปแล้วเขาก็เอาไปทำเองโดยคิดว่าการทำแบบนี้แล้วมันปลอดภัย
คิดว่าจะได้ผลออกมาเหมือนกัน แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่
ใช่ ใช่ครับมันมันคือการประยุกต์การปรับเปลี่ยนนะฮะซึ่งไอ้ตรงนี้เป็นความสำคัญมากที่เขาต้องเรียนมานะฮะวิสัญญีแพทย์อ่ะจริงๆนอกจากเรื่องการระงับความเจ็บเนี่ยจริงๆคุณหมอเขาดูแลโดยรวมเลยที่หมอเห็นนะเขาไม่ใช่แค่ดูแลเรื่องการหายใจดูแลเรื่องความดันความดันโลหิตนะเขาดูแลแม้กระทั่งท่าทางเลยนะท่าทางการนอนการจัด position แขนอยู่ตรงไหนขาอยู่ตรงไหนหน้าอกอยู่ตรงไหนนะไม่ใช่ว่าแค่เรื่องความสบายนะมันคือความอันตรายและความปลอดภัยนะฮะนอกจากเนี้ยเรื่องการจัดท่ามันจะมีรายละเอียดอุณหภูมิก็สำคัญนะฮะอุณหภูมิคนไข้พอคนไข้หลับไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราบอกไม่ได้แล้วว่าคนไข้อ่ะอุณหภูมิหนาวหรือหนาวหรือร้อนยังไงเราก็มีการตรวจเช็คเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จำเป็นต้องมีคุณหมอวิสัญญีที่เขาคอยดูทุกอย่างเรื่องท่าทางอุณหภูมิหรือเรื่องใหญ่ๆเรื่องความดันเรื่องการหายใจนะฮะไอ้พวกนี้สำคัญมากนะคุณหมอผ่าตัดก็จะโฟกัสไปกับการผ่าตัดได้อย่างเต็มที่นะฮะก็สามารถรักษาให้ผลลัพธ์ออกมาดีได้มากที่สุดนะครับ
อยากสวยอยากหุ่นดี ต้องที่ Amara Clinic ค่ะ